รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรัก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสค่ะ
วันนี้นี่เรียกว่าหนักอกหนักใจแทนหนุ่มน้อยคนนี้มาก
ยังไงคะ
ส่งข้อความมา
อืม
อายุ 25 ปีพี่โน้ต คืนนั้นกะจะเปิดซิงซะหน่อย
ค่ะ
ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนกะจะทิ่มแทงเหยื่อซะหน่อย
อ๋อ โอ้
สรุปทิ่มแทงไม่สำเร็จครับ
ทำไมคะ
สอดใส่ไม่เข้า
อื
ตอนนี้กุ้มอกกุ้มใจมากเรื่องนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยววันนี้ต้องเคลียร์
ม อาจจะเต็มเรื่องหนุ่มๆนะคะ อีกคำถามค่ะ ขยับไวขึ้นมาหน่อย เป็นคำถามที่ภรรยาถามมาให้คุณสามีอายุ 30 ปีกว่าๆเนี่ยนะคะว่า คือคุณสามีเป็นเบาหวาน และเวลามีอะไรกันเนี่ยรู้สึกว่าคุณสามีไม่สู้ไม่แข็งตัวเลย แล้วอย่างนี้ถ้าหากว่าเขาไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยจะแข็งตัวได้ไหมคะ
โอ้วันนี้ปวดหัวเลยนะครับผมแต่ก็มีแต่คำถามดีๆน่าสนใจเดี๋ยวเคลียร์ให้
ค่ะ
ชูรสชูรสครับ
รักคืออะไร
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง inbox Facebook รายการนี้
ช่วงรักเลือกได้ เมื่อการศึกษาในยุคนี้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทางวิทยาลัยเทคโนโลยีเกวลินบริหารธุรกิจ จึงเปิดโอกาสให้น้องๆ ได้ระดมความคิดแสดงศักยภาพของตนเอง จนนำไปสู่การค้นคว้าและสร้างสรรค์ผลงาน อย่างเช่นวิชาโครงการ ถือเป็นโปรเจกต์ก่อนจบของน้องๆ ปวช ปี 3 ที่ต้องผลิตผลงานให้สอดคล้องกับวิชาที่ตนเองเรียน
กระบวนการทำงานก็มีแค่รับ quest ส่ง quest แล้วก็ผ่านด่านตอบคำถาม
ที่เห็นอยู่นี้คือเกมคณิตศาสตร์ค่ะ ผลงานของน้องๆสาขาคอมพิวเตอร์ ถือเป็นการนำเทคโนโลยีและการเรียนมาอยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวค่ะ
กระเป๋า First Class นะคะเป็นลายผ้าไทยค่ะ เพื่อทำให้แบบเกิดเอกลักษณ์ความเป็นไทยมากยิ่งขึ้น จะมีอยู่ 3 ชั้นนะคะ
และนี่คือกระเป๋า First Card ผลงานสร้างสรรค์จากสาขาการตลาด กระเป๋าที่ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง สามารถจัดเก็บเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นค่ะ
โจทย์รักข้อนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ใครๆก็อยากรู้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้แน่นอนเราอาจจะมีแฟนกันหลายคนหรือว่ามีประสบการณ์ความรักผ่านมาบ้างแล้วนะคะเลยอยากจะถามน้องๆว่าเวลาเราจะคบกับใครเนี่ยคิดว่ามันจำเป็นไหมที่เราจะต้องไปรู้ว่ารักครั้งเก่าของกันและกันเนี่ยมันเป็นยังไงคือใครเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะจำเป็นหรือว่าไม่จำเป็น
ขุดคุยอดีตกันหน่อย จำเป็นหรือไม่จำเป็นเดี๋ยวเราไป survey น้องๆครับ พี่โตโต้ครับสำคัญไหมครับเวลาเราคบกับใครสักคนหนึ่งต้องไปรู้เรื่องอดีตของเขาเราอยากรู้ไหมเรื่องพวกนี้
ไม่อยากรู้ขนาดนั้น
ไม่อยากรู้ใช่ไหมครับรู้แล้วมันทำให้เรารู้สึกยังไง
ก็เผื่อเขาแบบมีผู้ชายหลายคนเขาผ่านมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่ง
อ๋อคือเรากลัวเราจะเสียใจ
ครับผม
ไม่อยากไปรู้
เป็นไม่ได้ก็ขอให้มีแบบคนแรกเลยครับ
อ๋อคืออยากให้เขาเป็นคนแรกของเรา ทุกวันนี้มีแฟนหรือยังมิเชล
ไม่
สเปคของมิเชลเป็นยังไงครับชอบแบบไหน
ทัศนคติดีแล้วก็เข้าใจกัน
ชอบแบบว่าคนที่แบบพูดคุยกันแล้วเข้าใจใช่ไหมแล้วถ้าเกิดรูปร่างหน้าตาล่ะ
สูงกว่า
ชอบผู้ชายที่สูงกว่า
ก็ล่ำ
ชอบแบบหุ่นล่ำๆโอเคโอเคแล้วเราจำเป็นไหมต้องแบบว่า อยากจะรู้ไหมว่าเขาผ่านใครมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่อยากรู้เหรอครับทำไมอ่ะ
รู้ไปมันก็บั่นทอนหัวใจ
จริงคือรู้แล้วเราก็อาจจะไม่สบายใจหรือบางทีไปคิดระแวงอะไรเงี้ยเนาะ
แล้วไม่ได้อยากรู้หรอกเขาชอบคนแบบนี้แบบนี้เราจะได้เอาแบบเอาไปปรับปรุงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบ
ถ้าเขาชอบแบบนั้นแล้วเขาจะมาหาเราทำไม
อ๋อ จริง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 ก็คือเรื่องพวกนี้รู้ไปก็เรียกว่าลกสมอง งั้นให้หนูฟันธงให้พี่หน่อย
การจะคบใครจำเป็นไหมคะต้องรู้เรื่องรักครั้งเก่าของกันและกัน
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็น
โอเคขอบคุณค่ะ มิเชลสเปคเป็นยังไงบอกกับหนุ่มๆทางบ้านนิดนึงชอบแบบไหน
สูงขาวค่ะ
สูงสูงขาวๆนะครับตอนนี้มีแฟนยัง
ไม่มีค่ะ
ขึ้นวาร์ปเลย IG อะไรเดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องห่วงทุกวันนี้ก็คือยังโสดอยู่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เคยมีแฟนมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยที่เรามีแฟนเราเคยได้ถามเขาเกี่ยวเรื่องของอดีตเขาไหม
ก็เคยถามค่ะ
แล้วตอนนั้นถามยังไง
ก็ถามว่าเคยคบมากี่คน
อ๋อแล้วคำตอบที่ได้คือกี่คนคะ
นับไม่ถ้วนค่ะ
นับนิ้ว นิ้วไม่พอ
เขาตอบมาว่าเขาตอบประมาณเท่าไหร่
3-4 คน
คูณ2ไปเลย <laughs> แล้วสิ่งที่เราได้ความรู้สึกนั้น3-4 คนเรารู้สึกเอ้ยโอเคไหม3-4 คนหรือมันทำให้เราบั่นทอน
ก็เฉยๆค่ะ
ชิวๆนะถ้าบอก 7-8 คนนะ
โอ้รับไม่ไหว
อ๋อนี่ก็คือเยอะใช่ไหม แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้เราอยากจะถามหรือเราไม่ถามดีกว่า
ไม่ถามค่ะ
ในอนาคตจะถามไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อเหรอทำไมคะ
ไม่อยากรู้ค่ะ
อ๋อสุดท้ายแล้วมันกลับมาเป็นที่ว่า ไม่ถามไม่รู้คือไม่เจ็บจะเป็นอย่างนั้นนะ
ดีกว่า
ค่ะ
แต่ไม่ได้มีถูกไม่มีผิดนะงั้นพี่ให้ทีมฟันธงให้พี่หน่อย
ค่ะ ค่ะจะคบกับใครจำเป็นต้องรู้เรื่องรักครั้งเก่าของแฟนเราไหมคะ
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็น
ปรบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญคุณหมอนะคะ มาฟังความเห็นน้องๆดีกว่า
มาเดี๋ยวเรามาโหวตกันหน่อยกันเลยกันไม่มีถูกไม่ผิดนะครับบางคนอาจจะอยากรู้ก็ได้ บางคนอาจจะไม่อยากรู้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับใครที่คิดว่ามันไม่ได้จำเป็นยกมือขึ้นครับ
ถ้าจะคบกับใครจำเป็นต้องรู้เรื่องรักครั้งเก่าของกันและกันไหม น้องๆ 60.82% ตอบว่าไม่จำเป็น ส่วนอีก 39.18% บอกว่าจำเป็นต้องรู้ Love Tutor คิดว่าแบบไหนจะมีข้อดีข้อเสียมากกว่ากันคะ
เวลามีคำถามว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นเนี่ยนะครับในอนาคตเราจะต้องโดนถามเรื่องพวกนี้อยู่เรื่อยๆเพราะอนาคตเราอาจจะต้องไปสัมภาษณ์งานหรืออะไรต่างๆนึกออกไหมครับนะเดี๋ยวนี้สอนเด็กก็ต้องสอนทำงานด้วยพี่ภูมิ
ครับ
นะว่ามันต้องมีวิธีการตอบที่เขาเรียกว่า ค่อนข้างจะแสดงเขาเรียกวิสัยทัศน์ ถ้าถามจริงๆน้องครับมันจำเป็นไหมคำตอบคือไม่จำเป็นรู้ไปทำไมแต่ถ้าเกิดจะรู้มันก็ต้องมีประโยชน์เรื่องที่รู้อันนี้มันสำคัญตรงนี้ถูกไหมครับเวลาเราจะตอบอะไรต้องตอบว่าจำเป็นไหมมันก็ไม่จำเป็นนะ แต่ถ้ารู้ไว้มันจะดีไหมรู้ไว้แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ก็ดีใช่ไหมครับ ถ้ารู้ไว้แล้วทำให้เกิดโทษจะดีไหมลูก ไม่ดีนะครับเราก็นั่งมองอ่ะไอ้คำว่าไม่จำเป็นคงตัดแล้วพี่ภูมิแต่คราวนี้ถ้าเกิดอยากจะรู้ล่ะจะรู้อะไร
ครับ
รู้ว่ามีแฟนกี่คน รู้ไปทำอะไร มีประโยชน์ไหมก็ไม่มี รู้แล้วเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับแฟนก่อนหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดเขามีแบบนั้นแล้วเราจะไม่เอาเหรอเรารักแล้วอ่ะใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยรุ่นคุณหมอรุ่นโบราณเนี่ยเขาจะโอ้ไม่ได้ผู้ชายต้องผู้หญิงเป็นคนแรกของเขาผู้หญิงก็ต้องผู้ชายต้องเป็นคนสุดท้ายของเขาเดี๋ยวนี้เราก็ไม่พูดเรื่องนี้กันแล้วอ่ะเขาเลิกพูดแล้วเพราะฉะนั้นน้องๆจะเห็นว่าคุณหมอไม่ได้พูดเรื่องนี้แล้วเราพูดเรื่องการนำไปใช้ในชีวิตให้เป็นประโยชน์งั้นถ้าจะรู้รู้ทำไม
ครับ
เราก็มีคำว่ารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครา
อืม
อันนั้นเป็นปราชญ์ซุนวูทำสงคราม แต่เราไม่ได้ทำสงครามคนที่เรารักนะ แต่ถามพวกน้องจริงๆเวลาเรามีแฟนเราอยากจะให้แฟนรักเราตลอดไปไหมครับอยากไหมครับ อยากไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีความเข้าใจว่าเขาเป็นอย่างไร แล้วเรื่องที่เขาเคยมีประวัติความรักแล้วเขาเลิกลาไปเราจะได้ไม่ต้องเลิกลาด้วยเรื่องเก่าถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมเช่นแฟนเก่าเขางี่เง่าแบบนี้เราจะไม่งี่เง่าแบบนั้นอีกอันแฟนเก่าเขาทำเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะไรต่างๆแบบนี้เราก็จะไม่ทำแบบนั้นถ้าเรารู้แบบนี้เราควรจะรู้ แต่เดี๋ยวนี้วิธีการจะรู้เนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องถามนะพี่โน้ต search Instagram ก็ได้ search Facebook ก็ได้ search อะไรก็ได้เพราะประวัติเก่ามันยาวเหยียดตรงนั้นอ่ะ
ครับ
search แล้วก็มาดูเขาเป็นอย่างไรแต่อยากจะฝากน้องว่าถ้าเราจะติดตามเรื่องเก่าๆของใครสักคนหนึ่งและหลายๆคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราแล้ว ติดตามเพื่อใช้เป็นประโยชน์ที่จะสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะ เอามาสร้างสัมพันธภาพที่ดีอย่าเอามาทำลายกันเพราะเราทำลายเข้าไปคนอื่นก็ทำลายเราซ้ำเข้าใจไหมครับแต่ถ้าเราเอามาแล้วเราสร้างสรรค์ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเรื่องต่างๆที่ใส่ลงในนั้นมันอยู่ในโลกเสมือนจริงมันก็ยังอยู่ต่อเนื่องไปในอนาคตใครเขามาสอบประวัติเราก็มีแต่เรื่องดีๆใช่ไหมภูมิก็สรุปครับว่าไม่จำเป็นหรอกแต่ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ขอให้รู้แล้วนำมาใช้ประโยชน์อย่างสร้างสรรค์เพื่อทำให้สัมพันธภาพที่เกิดขึ้นนั้นยืนยาวและก็มั่นคงจะได้มีความสุขดีไหมลูก
ครับ
ดีไหมคะ
ดีโอเค
โอ้นี่สุดยอดมากนำไปใช้ด้วยครับปรบมือดังๆด้วยครับคุณหมอพันธ์ศักดิ์ ศุกระฤกษ์ครับ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้ ช่วงติวรักเต็มร้อย
ค่ะวันนี้นะคะติวรักเต็มร้อยของเราค่ะก็ได้รับเกียรตินะคะจากศาสตราจารย์นายแพทย์สมบูรณ์เหลืองวัฒนากิจค่ะมาพูดคุยเรื่องของหนุ่มๆโดยเฉพาะเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วมาพบกับคุณหมอได้เลยนะคะสวัสดีค่
ครับ สวัสดี
คุณห
ะ
ครับสวัสดีครับ
มอสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
มาที่คำถามแรกเลยค่ะเป็นคำถามของทาง Facebook ชูรักชูรสนะคะผมมีเรื่องอยากปรึกษาครับคืออายุ 25 ปีมีอะไรกับผู้หญิงครั้งแรกมันไม่สู้ครับสอดใส่ไม่ได้ทั้งที่มีอารมณ์จนผู้หญิงเนี่ยบอกผมเป็นกระเทยหรือเปล่า
โอ้เจ็บเจ็บ
โอ้ครับ
ผมเครียดมากเลยนะครับควรทำยังไงดีช่วยตัวเองได้ปกติตอนเช้าแข็งตัวบ้างไม่แข็งบ้างแล้วมันจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหมครับผมจะมั่นใจได้ยังไงว่าครั้งหน้าถ้าจะมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยผมจะไม่ล่มอีกจะแก้ไขด้วยตัวเอง
ครับ
อืม
ได้ไหมครับคุณหมอ
ไม่น่าห่วงนะฮะ
ไม่น่าห่วงหรอ
ครับ
ไม่น่าห่วงครับ
คะเขาเครียดมากเลยนะคะ
ครับเป็นปัญหาที่พบบ่อยมาก
ค่ะ
นะซึ่งคุณภูมิก็เป็นครั้งแรกเนี่ยนะ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นหรอกครับ
ไม่เป็นครับ
นะเจอบ่อยมาก
ผมสู้ตลอดสู้ตลอด
ครับ
พอครั้งแรกไม่ใช่25ปีค่ะ
ครับ
ครับผม
<laughs> นะนึกภาพออกไหมเส้นเลือดในองคชาตเราเนี่ยนะ มันก็จะไหลมาช้าๆนะ
ครับ
เลือดก็ไหลเข้าไปในเส้นเลือดฝอยออกทางหลอดเลือดดำนะเวลาเรามีความต้องการทางเพศเนี่ย เส้นประสาทมันจะหลั่งสารมาให้เส้นเลือดมันพองตัวเลือดก็จะไหลมันเร็วมาก
ครับ
อืม
พอมันเร็วมากๆมันจะพองจนกดหลอดเลือดดำไม่ให้รั่วออก
อืม
ก็เลยแข็งปังได้
ครับ
แต่คราวนี้ บางจังหวะมันจะไหลช้าบางจังหวะมันไหลเร็ว
ค่ะ
ครับ
อะไรเป็นตัวกำหนด
อืม
อะไรครับ
จิตใจเราเป็นตัวกำหนด
อื ม
ฝ่ายหญิงร่วมมือดี
อ่า
ค่ะ
บรรยากาศดีไม่มีธุระการงาน
อืม
นะฮะ มีการเร้าโลมอะไรที่ดี นะฮะ ก็จะทำให้การแข็งตัวดี
อืม
ครับ
นะฮะแต่ถ้าเราวิตกกังวลนะ วันนี้จะแข็งไม่แข็งวันนี้จะแข็งไม่แข็ง
อืม
อืม
นะฮะ ฝ่ายหญิงยิ่งหงุดหงิดโมโหเนี่ย
อ๋อ
เป็นกระเทยหรือเปล่าเนี่ยด่า
ไปเลย
คืออารมณ์
อีก
ไปเลย
เอยจิตใจเองมีผลเกินครึ่งนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าพวกนี้เป็นตัวกำหนดที่จะทำให้เส้นเลือดมันพองตัวหรือหดตัว
ค่ะ
นะฮะแต่ถามว่ามีโรคทางร่างกายได้ไหม
อืม
อายุ 25 โอกาสน้อยมาก
แล้วคือตื่นมา
อืม
นะฮะตื่นเช้ายังแข็งอยู่แสดงว่าเส้นเลือดดีเส้นเลือดดำดีเส้นเลือด
ตอนเช้ายังแข็งอยู่ ครับ
ค่ะ
แดงดีแต่ว่าถ้าอยากจะเอาให้มั่นใจปัจจุบันใช้ยาขนาดต่ำๆราคาถูกๆช่วยขยายหลอดเลือดงานวิจัยเนี่ยพบว่าอายุน้อยๆอย่างนี้นะ
ครับ
ค่ะ
กินพาเซโบยาหลอก
อ๋อ
คือกินยาอะไรก็ได้
ยาหลอกก็ได้ผลเยอะแยะเลย
เม็ดแป้งธรรมดา
เพราะว่าร่างกายเรามัน100%อยู่แล้ว
นะ ใช่ครับเส้นเลือดดีอยู่แล้วเส้นประสาทดีอยู่แล้ว
อืมแค่
อืม
นะ
ทำให้ตัวเองสบายใจ
ก็คือจิตใจนั่นเอง
ใช่ครับ นะใช่ครับ
แต่ว่าผมว่าพวกยาที่ทำให้ นกเขาแข็งเนี่ยอันนี้ผมว่า work เลยนะสำหรับกรณีอย่างนี้แล้วกิน
ตอบสนองเกือบ 100%
1/4 พอ
ค่ะ
ใช่ครับ
นิดเดียวไม่งั้นบางทีแบบแข็งกินบางคนกินเม็ดนึงนี่แข็งปวดหัวเลยนะคุณหมอ
นะ
โอ
ประสบการณ์ตรงไหมครับ
้
ผมประมาณเสี้ยวหนึ่งครับผมก็เคยผมก็
อ้าวเสี้ยวหนึ่งยังปวดหัวเลยนะ
เนี่ย
เสี้ยวของ1/4เลย
<laughs> ปวดหัวที่มันไม่
1/4
work
ทั้งเม็ดนี่คือตายเลยคือตาแดง
<laughs> ครับ นะ
โอ้
เลย
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมาก
อ๋อ
ครับ
นะฮะ
ค่ะอีกหนึ่งคำถามทาง Facebook เหมือนกันค่ะสวัสดีค่ะอยากทราบว่าผู้ชายอยู่กับเราไม่แข็งตัว
ครับ
แต่ถ้าไปอยู่กับคนอื่นเนี่ยเขาจะมีโอกาสแข็งตัวไหมคะคุณหมอ
อืม
คือเขาเป็นเบาหวานค่ะตอนนี้อายุ30ปีกว่าๆไม่แข็งตัวมา2ปีแล้ว
อืม
โอ้ย
ค่ะ
ครับ
ในวงเล็บกับเรานะคะ
ครับ
อย่างนี้จะแก้ไขยังไงต้องหาหมอที่ไหนคะ
อืม
ครับ
อืม
ถามว่าอายุ30กว่าๆเองนะ
ค่ะ
เส้นเลือดจะตีบหรือยัง
ครับ
อืม
เป็นไปได้ไหมครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกที่ปัจจัยเสี่ยงจากโรคทางร่างกายนะมักจะมาหลัง 40 แต่เคยเจอนะ30กว่าๆแต่ว่าจะต้องเป็นเบาหวานชนิดไทป์วันนะ
โอ้ ค่ะ
ไทป์วันคือเป็นตั้งแต่เด็กเลย
อืม
เป็นมาสัก10ปีก็จะเริ่มกระทบการแข็งตัวแล้วนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้ผมตอบไม่ได้ว่าเบาหวานเขาแย่มากไหมเขาเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุเท่าไหร่พ่อแม่เป็นเบาหวานไหม
อืมต้องตรวจ
ก็ต้องดูประวัติอีกที
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าดูว่าถ้าตื่นเช้าไม่แข็งเลยตื่นเช้าไม่แข็งเลยหรือน้อยมากที่จะแข็งแล้วก็แข็งไม่เต็มที่เนี่ย
ค่ะ
อาจจะเป็นโรคทางร่างกายจริงๆนะฮะ
อืม
งั้นก็คือถ้าเกิดว่าดูอาการไปก่อนก็คือดู
ครับ
อืม
ตอนเช้าพอ
ถ้าตื่นเช้าแข็งตัวแต่กับเราไม่แข็งตัวคืออะไรคะคุณหมอ
ใช่ ครับคราวนี้ถามว่า
จิตใจ
ถ้าเส้นเลือดดี
อืม
กับภรรยาไม่แข็งตัวแต่กับนอกบ้านแข็งตัวได้
อืม โอ้ my god
อันนี้ก็เจอบ่อย
ค่ะ
นะแต่ก็มีตรงกันข้ามนะ
อืม
กับภรรยาแข็งดีแต่พอไปเที่ยวเนี่ยไม่แข็ง
ค่ะ
ไม่แข็งผมเป็นคนคนนั้นครับคุณ
ว้าว
อ๋อครับ
โอ้โห
ขอใคร
นี่เปิดเผยมากเลยนะเปิดเผย
ค่ะหมั่น
ขอไทยอินหน่อย
มากเลย
ไส้หมั่นไส้
ครับ
<chuckles>
เพราะอะไรเพราะบางคนบอกว่าพอออกนอกบ้านปั๊บผมกลัวติดเชื้อกลัว
ไม่ชอบ
อืม
คุณรู้สึกว่าผิดต่อภรรยา
อืม
มันก็เลยไม่แข็งประเด็นหนึ่งคือเป็นโรคทางร่างกายหรือเปล่าเป็นไปได้ถ้าเป็นเบาหวานตั้งแต่เด็กๆเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ไปตรวจเช็คเบาหวานอะไรกันเอาเองนะประเด็นที่สองคือนอกบ้านกับในบ้านต่างกันไหม
ครับ
ค่ะ
ก็บอกแล้วว่ามีทั้งสองประเด็นนะฮะบางคนก็บอกว่าน้ำพริกถ้วยเดิมมันไม่มีอะไรเร้าใจมันไม่กระตุ้นทางเพศนะฮะ
อืมค่ะ
พอเส้นเลือดเริ่มไม่ดี
ค่ะ
เจอสิ่งเร้าที่มันไม่ดีมันก็แสดงอาการง่าย
อืม
ครับ
นะ
อืม
ในทำนองตรงกันข้ามเส้นเลือดดี
ค่ะ
แต่ว่าที่บ้านแข็งดีไปนอกบ้านไม่แข็งก็มีอย่างคุณภูมิอย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
ใช่
อ๋อ
นะ
คุณเท่มาก <chuckles> คุณหมอเราไม่น่าไปชมกันเลยนะคะ
<laughs> ครับ
<chuckles> อีกหนึ่งคำถามเลยค่ะทาง Facebook เหมือนกันนะคะ
จัดให้ครับคุณผู้ชมทางบ้านจากทาง
ค่ะ
Facebook นะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับ
อืม
ดิฉันอยู่ต่างประเทศนะคะ
อืม
คำถามของดิฉันเนี่ยได้รับการออกอากาศโดยคุณหมอสมบุญเมื่อปีที่แล้วค่ะนี่
อ๋อ
อืมครับ
เป็นเรียกว่าคุณหมอเคยให้คำปรึกษาแล้ว
ค่ะ
ครับ
ตอนนั้นสามีอายุ 65 ปีมีอาการปวดบวมแดงที่ปลายองคชาต และปวดลงไปจนถึงลูกอัณฑะ ไม่มีการติดเชื้อ คราวนี้มาอัปเดตอาการของสามีดิฉันนะคะ
ครับ
อืม
ตอนนี้ปวดในขณะที่ปัสสาวะค่ะและปัสสาวะมีสีขุ่นมีเลือดออกเล็กน้อย
อืม
pain in scrotum คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็น prostate stone ค่ะ มีความรุนแรงไหมคะและต้องรักษาอย่างไรคะอยู่ทางนี้ก็ไม่รู้จะปรึกษาใคร
อืม
<laughs> เลยต้องโทรมาปรึกษา
ครับ
โอ
คุณหมอสมบูรณ์ถึงประเทศไทย
้แฟนๆรายการจากสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ
ครับ
อ๋อ
ผมอยากจะดึงประเด็นเรื่องปัสสาวะเป็นเลือดออกมานะอันนี้เป็นประเด็นหลักเลย
ค่ะ
การที่มีปัสสาวะเป็นเลือดเนี่ยพอจะแบ่งกลุ่มคนไข้ได้ง่ายๆนะ กลุ่มที่1ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเจอบ่อย นะมักจะฉี่แสบขัดฉี่บ่อยมี irritative voiding symptom คือระคายเคืองทำให้ฉี่บ่อยด้วยประเด็น2คือมีแต่เลือดไม่มีลักษณะติดเชื้อเลยเอาปัสสาวะไปตรวจมีแต่เลือดไม่มีเม็ดเลือด
อืม
อืม
ขาวไม่มีแบคทีเรีย
ค่ะ
พวกนี้ต้องหาว่าเลือดออกมาจากอะไรนะเช่นเป็นมะเร็งทางเดินปัสสาวะเป็นเนื้องอกทางเดินปัสสาวะนะไม่ว่าจะของกระเพาะปัสสาวะ
อืม ค่ะ
ต่อมลูกหมากก็มีบ้าง ของไตก็มีท่อไตก็มี
ค่ะ
นะฮะ หรือเป็นนิ่วก็ได้ นิ่วในไตนิ่วในท่อไต
อืม ค่ะ
นิ่วในกระเพาะปัสสาวะทำให้ฉี่เป็นเลือดได้ทั้งนั้น
อืม
นะที่พบบ่อยๆนะ ส่วนนั้นที่พบรองลงมาประเด็น3เป็นโรคเลือดหรือว่ากินยาละลายลิ่มเลือดทำให้การแข็งตัวของเลือดผิดปกติ
ค่ะ
นะก็ทำให้เลือดออกได้
ครับ
นะที่พบบ่อยก็จะมักมีอยู่แค่นี้นะฮะ คราวนี้ในรายที่ประวัติแบบนี้คือฉี่แสบขัดด้วยนะฮะมีอาการเจ็บแสบ ลักษณะบ่งชี้เหมือนกับติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
อืม
ถ้าเราไปตรวจปัสสาวะเราก็พอจะรู้แล้วนะถ้าตรวจปัสสาวะเสร็จโอ้ปัสสาวะมีเม็ดเลือดขาวเต็มเลยมีแบคทีเรียเต็มเลย
อืม
เราก็ต้องไปดูแล้วว่า ทำไมผู้ชายถึงติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ
ครับ
ผู้ชายติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเองยากนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าท่อปัสสาวะยาวมาก
ค่ะ
ห่างจากรูก้นเยอะเชื้อพวกนี้มักจะมาจากรูก้นแล้วมุดเข้าไป
อุ้ย
ค่ะ
คราวนี้ท่อฉี่ของผู้ชายยาวกว่าผู้หญิงประมาณ6เท่า
อืม
อืม
เชื้อเข้าไปยาก
ค่ะ
ถ้าคุณมีการติดเชื้อแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตคุณต้องหาสาเหตุแล้วว่าติดเชื้อเพราะอะไร
อืม
เช่น ต่อมลูกหมากโตฉี่ออกไม่หมดหรือเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็ทำให้ฉี่ออกไม่หมดหรือก็เพราะฉี่บีบตัวไม่ได้ฉี่เหลือตกค้างเยอะฉี่แล้วออกไม่หมด
ค่ะ
นะ
ครับ
หรือ มีนิ่วอุดท่อไตทำให้ฉี่มันไม่มีการไหล
อืม
มันก็ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้หรือท่อปัสสาวะตีบแล้วฉี่ออกไม่หมด แต่ในรายนี้เขาส่งเอ็กซเรย์มาให้ดูด้วยนะฮะ
ค่ะ อืม
อืม
แล้วก็เอ็กซเรย์ที่ดูเนี่ยกับประวัติที่เขาให้เพิ่มเติมมาเนี่ย
ค่ะ
ก็บอกหมอได้ส่องกล้องเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ท่อปัสสาวะไม่ตีบส่องสบายเข้ากระเพาะฉี่ได้กระเพาะฉี่ไม่เจออะไรต่อมลูกหมากก็โตนิดเดียว
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นโอ้โหตัดออกไปได้เยอะเลยนะฮะ เขาไม่ได้บอกผลเลือดที่เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากมาแต่ไม่น่าจะเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ถ้ามีมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วจะติดเชื้อก็คือต้องฉี่เหลือตกค้างเยอะต้องต่อมลูกหมากต้องโตมากแปลกใจมากคือไม่ได้ส่งผลปัสสาวะมา
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าผลปัสสาวะจะอย่างแรกจะช่วยแยกกลุ่มกันเลย
ค่ะ
ว่าคุณเป็น
ครับ
ปัสสาวะเป็นเลือดจากติดเชื้อ
อืม
หรือคุณปัสสาวะเป็นเลือดแบบมีเลือดเฉยๆไม่มีติดเชื้ออันนี้
อืม
อืม
สำคัญอันดับแรกที่ต้องทำเลย
อืม
ค่ะ
แล้วก็เขาส่งผลอัลตราซาวด์มาด้วยว่าไตปกติเพราะนั้นเราตัดเนื้องอกในไตออก
ครับ
ตัดปัจจัยต่างๆออกไปได้แล้วแต่ว่านี่มีข้อมูลว่าเขาบอกคุณหมอวินิจฉัยที่สหรัฐอเมริกานะคะว่าเป็น
ได้ ว่าเป็นนิ่วในต่อมลูกหมาก
อืม
นะฮะ
ค่ะ
บอกให้ทราบไว้เลยว่าคนสูงอายุเนี่ยนิ่วในต่อมลูกหมากพบเยอะมาก
อื
อ๋อ
พบเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ฟิล์มที่เขาส่งมาให้ดูเนี่ยมันดูเหมือนเป็นก้อนใหญ่ๆขนาด2 เซน
2 เซน
แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่
อืม
เราเคยผ่าตัดต่อมลูกหมากตั้งเยอะนิ่วในต่อมลูกหมากจะเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆเป็นขนาดใหญ่กว่าเม็ดทรายนิดเดียว
ค่ะ
เล็กขนาดนั้นเลยเหรอ
จะเล็กขนาดนั้นเลยแล้วก็จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มๆแต่
ค่ะ
CT เนี่ยพอมีการเคลื่อนไหวนิดหน่อยปั๊บมันจะดูทั้งหมดเป็นก้อนรวมเป็นก้อนเดียวกัน
ครับ
แต่จริงๆ 2 เซนนั่นคือหลายๆเม็ดเล็กๆๆๆ
แต่จริงๆใช่อาจจะเป็น100 เม็ดเลยเล็กๆเป็นทรายอะนะฮะ
โอ้ ค่ะ
อย่างนี้
แล้วอันนี้รุนแรงต้องรักษา
แล้วไม่ทำให้เกิดอาการที่เขาเล่ามาแม้แต่นิดเดียวหนึ่งคือดูผลปัสสาวะก่อนว่าติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อ
ค่ะ ต้องดูผลก่อน
ถ้าติดเชื้อคุณก็ไม่ต้องกังวลแล้วฉี่เป็นเลือดเพราะติดเชื้อ
ค่ะ
แต่ต้องไปหาว่าติดเชื้อเพราะอะไร
อืม
มีนิ่วอุดไหมไม่มีมีเนื้องอกไหมไม่มีฉี่ออกหมดไหมแค่นั้นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณกูรูรักประจำรายการของเรานะครับ
ค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์สมบุญเหลืองวัฒนากิจคุณหมอขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากยาดาแบรนด์ด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะพบกันใหม่คืนวันพฤหัสบดีหน้านะคะทางช่อง3กด33เวลาประมาณเที่ยงคืนค่ะ
สวัสดีครับ See you.
สวัสดีค่ะ
Bye.
รักคืออะไร